ทำตาเนี่ยคือเป็นศัลยกรรมอย่างแรกเลยค่ะตอนขึ้นไปอยู่บนเตียงเนี่ยคือรู้สึกแบบสั่นมากตื่นมาอีกทีนึงก็คือเสร็จแล้วหรออะไรเงี้ยค่ะคือทุกคนดูแลเราอย่างดีทำให้ตอนทำเนี่ยเราไม่กังวลเลยนะคะ เนรินยาวยชนะเกียรตินะคะชื่อเล่นชื่อมะเหมี่ยวค่ะประกอบอาชีพแม่ค้าออนไลน์นะคะแล้วก็เปิดร้านอาหารเครคาวอยู่ที่ถนนเลี่ยงหนองมนค่ะ ตอนแรกเลยคือเพื่อนค่ะเห็นเพื่อนมาทำเลยแล้วก็คือเพื่อนทำตาไปแล้วสวยมากตั้งแต่แบบวันแรกๆเลยค่ะก็เลยมาเลยไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยค่ะจองแล้วก็ทำเลย ตอนแรกก็คือเป็นคนตาสองชั้นหลบในอะค่ะแล้วก็ตรงหางตาเป็นคนที่แบบตาตกก็เลยทำให้หน้าเนี่ยดูเศร้าตลอดเลยก็เลยอยากทำอยากสวยขึ้นแล้วก็อยากมั่นใจขึ้นค่ะ เอาจริงๆตอนแรกคือกลัวมากนะคะเพราะว่าทำตาเนี่ยคือเป็นศัลยกรรมอย่างแรกเลยค่ะคือตอนขึ้นไปอยู่บนเตียงเนี่ยคือรู้สึกแบบสั่นมากแต่พอขึ้นไปแป๊บเดียวค่ะหมอก็วางยานอนหลับหลังจากนั้นก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยตื่นมาอีกทีนึงก็คือเสร็จแล้วหรออะไรเงี้ยค่ะก็คือไม่เจ็บเลยสักนิดเดียวค่ะ ประมาณอาทิตย์เดียวค่ะก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือไม่เจ็บเลยค่ะ แต่งหน้าได้ปกติเลยคือเป็นที่พอใจมากค่ะ ทุกคนทักหมดเลยเพราะว่าคือหน้าเปลี่ยนไปมากจากหน้าเศร้าๆอะค่ะกลายเป็นคนที่แบบเออดูสวยขึ้นตาดูหวานขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจขึ้นมากค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือแต่งหน้าง่ายขึ้นมากจากเมื่อก่อนนี่คือต้องกรีดตาแบบใหญ่ๆเลยค่ะหลังจากที่ทำตาไปก็คือแค่ปัดขนตานิดเดียวเลยก็ออกจากบ้านได้เลยค่ะ ประทับใจที่นี่มากๆเลยนะคะตั้งแต่การดูแลของพนักงานนะคะยันคุณหมอเลยค่ะคือทุกคนดูแลเราอย่างดีทำให้ตอนทำเนี่ยเราไม่กังวลเลยนะคะแล้วก็ทำให้เราไม่ค่อยกลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องความสะอาดของที่นี่คือรับรองได้เลยค่ะก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจในตัวเองนะคะตาตกหรือตาชั้นเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณหมอจะเป็นคนออกแบบรูปตาให้เราให้เข้ากับหน้าเราค่ะสวยแน่นอนค่ะรับประกันเลยค่ะ